ฮัลโหล วันนี้พามาดู พามาแอบดูนะครับ พวกสัตว์ป่า สัตว์เลี้ยง แล้วก็มีไดโนเสาร์ด้วยนะครับ นี่พามากันมา อาบแดดกันบนตอไม้นะครับ นี่ตอไม้ตัดมาอย่างดีเลย มาดูตัวแรกดีกว่านะครับ นี่ เดี๋ยวขอหาจุดโฟกัสแป๊บนึงนะครับ ให้เห็นชัดๆ อ่าชัดแล้ว เจ้าตัวนี้ก็คือ หมีโคอาล่านั่นเองนะครับ โคอาล่า นี่กล้องมีค้างๆนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย แล้วก็เจ้าตัวต่อไป แองไคโลซอรัสนะครับ เจ้าไดโนเสาร์หุ้มเกราะ นี่ ซูมยากนิดนึง วางไว้ที่เดียวกัน เจ้าตัวต่อไป camel ก็คืออูฐนั่นเองนะครับ โหนกแดงมาเชียว ตากแดดจนอิ่มแล้ว แล้วก็ เอาตัวเล็กๆก่อนนะครับ เจ้าตัวนี้ก็ ไลออน ก็คือสิงโตนั่นเอง นับได้สี่ตัวแล้วนะครับ แล้วก็เจ้าตัวนี้ก็ซีบรา ม้าลายนั่นเองนะครับ อาจจะหน้าหงอยๆนิดนึง แต่ก็เป็นม้าลายแน่นอน แล้วก็ ตัวเล็กๆก่อนก็ เจ้าตัวนี้นะครับ เจ้าตัวนี้คือเสือชีต้านั่นเอง ชีต้า ก็ บางทียังสับสนนะครับ ว่าจะเป็นเสือดาวหรือเปล่า แต่ว่าตัวผอมๆนี้ต้องเป็นเสือซีชีต้านะครับ เจ้าตัวต่อไปนะครับ ก็คือน้องเป็ดนั่นเอง duck duck นี่ออกเสียงเพี้ยนๆนิดนึง แล้วก็ ตัวต่อมาเลยนะครับ ไดโนเสาร์ ก็คือเจ้าไทแรนโนซอรัสเร็ก นี่ตัวเล็กนิดนึงนะครับ เล็กกว่าเป็ดอีก เหลือสองตัวสีสวยๆตัวใหญ่นะครับ ก็คือเจ้ายีราฟ ยีราฟ นี่ ก็นี่เอามาวางไว้นะครับ ช่วงนี้ยีราฟจะออกงานบ่อย ตัวสุดท้ายนะครับ tiger ก็คือเสือโคร่งบ้านเรานั่นเอง นี่มาอาบแดดกันหลายตัวเลยนะครับ บนตอไม้ตอใหญ่เนี่ย นี่ก็ครบไปแล้วนะครับ ขอบคุณที่ติดตามกันด้วย อย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะครับ คนที่ยังไม่กด ขอบคุณครับ